เรื่องอายัดบัญชีนี่ชิบหายกันทั้งประเทศแล้วนะทำไมพูดแบบนี้เพราะว่าล่าสุดเนี่ยฉันไปซื้อยาที่ร้านขายยาในซอยแถวบ้านนี่แหละก็คือปวดเข่าปวดขาจากการวิ่งอยากเป็นพี่นักวิ่งก็เลยไปซื้อแล้วก็ฝนตกแล้วก็คุณพี่ทีเนี้ยพอจะจ่ายเงินก็ปกติก็คุณพี่เขาก็รับโอนปกติมีใบสแกนปกติวันนี้สังเกตว่าเอ๊ะทำไมอาจจะโอนตรงไหนนึกออกไหมคือร้านยาเดี๋ยวนี้มันก็จะแบบว่าเขาก็จะเปิดแบบว่าเขาเรียกนะเปิดตู้อะ เปิดตู้แล้วก็ให้เราสนทนากับเขาเนาะเพราะกลัวเชื้อโรคต่างๆก็มองเอ๊ะทำไมตู้ไม่มีทีนี้คุณพี่เขาก็พูดแบบ ยังไม่อยากรับโอนตอนนี้ บอกทำไมอ่ะบอกว่า ข้างบ้านโดนอายัดไปข้างบ้านเป็นร้าน ขายสินค้าบางอย่างบางสิ่งหนึ่งแล้วกันเนาะขายสินค้าเป็นห้องแถวอะเป็นห้องแถวนึกภาพห้องแถวไหม แล้วร้านยาก็บอกว่ายังไม่อยากรับตอนนี้พี่กลัวบัญชีม้าพี่กลัวอย่างนี้ คือมันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตแล้วผู้บริสุทธิ์โดนแล้วคือเขาก็คือแบบ ปกติเขาก็เปิดรับตลอดแล้วร้านก็ทันสมัยไม่ได้เป็นอาแปะอาเจกที่แบบว่ารับแต่เงินสด ทีเนี้ยเราก็คือไม่มีเงินสดจริงๆแล้วฝนก็ตกหนักมากก็บอกว่าพี่หนูไม่มีเงินสดจริงๆแล้วเขาก็แบบ พี่ให้แค่น้องนะแบบเขาก็เดินไปเอาแล้วเขาก็เอาอีใบสแกนที่เคยแปะ มาให้สแกนแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าข้างบ้านน่ะเขาโดนแบบนี้ ข้างร้านน่ะเขาโดนแบบนี้เขาโดนไปประมาณ 900,000 หรือ something อะไรไม่รู้เพราะฝนมันตกหนักมากแต่รู้ว่าเป็นจำนวนเยอะมากอ่ะแล้วเราก็แบบอ๋อหรอบอกเขาแก้ไม่ตรงจุดจริงๆคือตอนนี้คนอ่ะกลัวไปหมดเลยประเด็นก็คือว่าก็ไม่ได้ใช้ชีวิตข้างนอกเลยนึกออกไหมคือหมายถึงว่า ไม่ได้ อ๋อนึกออกแล้วคือที่ผ่านมาเนี่ยกินข้าวอยู่ในห้างตลอด สัปดาห์ที่ผ่านๆมาแต่ว่าเพิ่งจะไปกินข้าวข้างนอกเนี่ย1ครั้งร้านแถวออฟฟิศแต่ก่อนเคยมีให้โอน ก็เอาอีตรงเสาออกเหมือนกันจำได้แล้วเพราะว่าเพิ่งไปกินข้าวกะเพรากับไข่เจียวหมูสับมาที่ร้านป้า แล้วป้าก็เดินมาบอกว่าโอนได้เดี๋ยวเอามาให้โอนนะอย่างเงี้ย แล้วอันเนี้ยก็คือเป็นร้านยาอันที่2แหละ หลังจากที่มีข่าวตั้งแต่ประมาณวันที่14 15คนเริ่มไม่ให้โอนทั้งที่เรากำลังจะผลักดันว่าอยากให้เป็นสังคมไร้เงินสด อันเนี้ยกระทรวงทบวงกรมธนาคารผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ต่างๆมึงต้องรีบแก้ไขด่วนเพราะว่า มันเป็นปัญหานะ ต่อให้รู้สึกว่า ก็สิ่งนี้ก็เป็นทางก็มาแก้ให้แล้วไงเนี่ยเรื่องบัญชีม้าต่างๆเนี่ยมาแก้ให้แล้ว แต่ตอนนี้คนบริสุทธิ์ก็เชียชีพหายไว้ว่ากันไปหมดแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีทางออกทางเลือก เห็นบอกว่าจะปลดไวขึ้น ไม่รู้ว่าคนที่โดนเป็นยังไง หรือแบบคนหรือญาติพี่น้องหรือใครที่โดนเนี่ย ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าตอนเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง ตัวส่วนตัวเนี่ยก็ไม่อยากโดนนะ <laughs> เพราะว่า คือเราไม่ได้เป็นค้าขายอยู่แล้ว เราแบบเส้นเงินก็คือมาจากเพื่อนๆฝูงๆ ตอนนี้มันลามไปถึงว่าห้ามโอนไปโอนมาในบัญชีนะ แบบสมมติว่าเราสมมติฉันเองค่ะสมมติว่าอะมีบัญชีเงินเก็บ มีบัญชีเงินใช้ everyday มีบัญชีที่แบบเอาไว้จ่ายหนี้สินจ่ายค่าบัตร เพราะว่านึกออกไหมคือ เวลาเราจ่ายบัตรเครดิตที่มันตรงกับ อะไรอะกับธนาคารอะยอดมันวิ่งเข้าเลย หรือแม้แต่กระทั่งแบบพวกแบบว่าผ่อนรถอะไรเงี้ยยอดมันก็จะวิ่งเข้าเลย แล้วมันก็จะสะดวกสบายเราอะไรเงี้ยไม่เสียค่าธรรมเนียม เขาบอกว่ามีข้อมูลมาบอกว่าห้ามโอนไปโอนมาด้วยนะเดี๋ยวจะโดนนู่นนี่นั่นอะ ทำให้มันยากไปอีก ลองหาวิธีนะคะ รู้ว่าตั้งใจว่าอยากจะทำให้มันปราบปราม แต่ต้องหาวิธีให้ประชาชนรอดด้วย ถ้างั้นเนี่ย มันจะเริ่มความน่ากลัวหมายถึงว่า คนมันเริ่มหวาดกลัวสิ่งนี้ บริการหรืออะไรก็ไม่กล้ากันไปหมด เนาะ ไปกันใหญ่เข้าไปอีก ตามนี้ค่ะ ใครมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องของแบบตั้งแต่มีแบบโดนเขาโดนอายัดบัญชีม้ามาเนี่ย ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่า เจออะไรกันบ้าง หรือว่าตัวเองโดนหรือเปล่า หรือยังไง